ฝันว่าได้กลิ่นน้ำอบ ฝันว่าได้กลิ่นน้ำหอมไทย ทำนายฝันว่าโชคลาภเงินทองและความรุ่งเรืองจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดสาย ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นว่าได้กลิ่นน้ำอบ ฝันเห็นว่าได้กลิ่นน้ำหอม ทำนายฝันว่าโชคลาภเงินทองและความรุ่งเรืองจะมาหาคุณอย่างไม่ขาดสาย คุณต้องคอยเป็นที่ปรึกษาเรื่องต่างๆนานาให้กับคนที่มาเล่าเรื่องราวความทุกข์แล้วขอความช่วยเหลือจากคุณ ดูดวงด้านความรัก คนโสดช่วงนี้จะถามหาคนรักหรือคนเข้ามาจีบ อาจจะต้องรอไปก่อนให้เวลาตัวเองสักพักสักระยะ แต่ก็จะมีคนอายุมากกว่าเข้ามาทำความรู้จัก คนมีคู่ต้องระวังให้ดีจะเกิดอาการรักสั่นคลอนหรือมีคนเข้ามาทำให้รักของคุณเกิดอาการหวั่นไหวแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปนะ เพราะเขาจะมาแค่เดียวเดียวแล้วก็จากไป ดูดวงด้านการงานการเงิน เรื่องการงานให้ระวังการถูกตำหนิจากหัวหน้าหรือเจ้านาย เพราะช่วงนี้จะทำงานผิดพลาดบ่อย คนทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับงานบริการจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนชักชวนลูกค้ามาให้ ช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนควรรออีกสักระยะหนึ่งหรือหลังจากวันเกิดของคุณ เลขนำโชค 76 43 21 567 842เพื่อนๆเคยฝันเห็นน้ำอบ หรือฝันเห็นน้ำหอมไทยหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ